เห็นแก่ลูกด้วยนะ
นี่ ละครเรื่องเห็นแก่ลูก
กูเป็นนายล้ำ มึงเป็นไอ้คำ
โอ้ยโอเค
โหยากจังอ่ะ
โอเคเดี๋ยว มึงอ่ะ
ไอ้คำคือใครอ่ะ
ไอ้คำคือใครไม่รู้งั้นมึงเป็นใครใครเป็นนายล้ำ
กูแล้วกัน
มึงเป็นนายล้ำนะงั้นกูเป็นไอ้คำนะ
เออ เออ
โอเคเดี๋ยวอ่านก่อนฉากห้องหนังสือในบ้านพระยาภักดีนฤตนาถมีประตูข้างซ้ายเข้าไปในห้องนอนข้างขวาออกไปเฉลียงทางขึ้นลงหลังมีหน้าต่าง เครื่องประดับประดาไม่เป็นของมี
แค่มาทำมัน
ราคาแต่ใช้ได้ดี พอเปิดม่านไอ้คำพานายล้ำเข้ามาทางประตูขวา นายล้ำนั้นเป็นคนอายุราว40แต่หน้าตาแก่
เอากูนี่
ผมหงอกหน้าย่นมาก
ใจร้ายมาก
แลจมูกออกจะแดงๆเห็นได้ว่าเป็นคนกินเหล้าจัด แต่งกายค่อนข้างจะปันปอน กินเหล้าจัดน่าจะเป็นกูแหละแต่ยังเห็นได้ว่าเคยเป็นผู้ดีมาครั้งหนึ่งแล้ว
เอ้ย อ๋อผู้ดีเก่าผู้ดีเก่า
นายล้ำขึ้น
อันไหนอ่ะ
นี่ไง
ก็แล้วเจ้าคุณอ่ะ เมื่อไหร่จะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่าย5 โมง5 โมงก็รีบเป็นบ่ายแล้ว
มึงไม่ได้แต่แบบใช้คำว่าออฟฟิศอะนะ
เออว่ะเขาเป็นแบบเป็นคนเป็นผู้ดีมาเก่าไง
มาดูแปลกๆนะฟิวชั่น ใช่ใช่
ท่านเคยกลับจาก
ไม่กูในล้ำไม่หรอ
ไม่เห็น ทุกวันอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
แกไม่ต้องนั่งคอยอยู่กับฉันหรอกมีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
แกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าจะต้องคอยอยู่เพราะฉันแล้วก็ฉันขอบอกเลยว่าไม่จำเป็น แกจะไปก็ได้
ครับ
<laughs> แกเห็นท่าทาง ฉันมันไม่ได้กำมัง แต่ที่จริงฉันอะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำ ไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ มึงบ่นกูน้อยจัดเลย มึงบ่นกูโคตรน้อยเลยอ่ะ
หือ แกไม่เชื่อ ที่จริงแกก็ไม่น่าเชื่อรูปร่างฉันมันโทรมเต็มทีเครื่องแต่งตัว หรือก็เปียกหรืออะไรอ่ะหรือก็ปอนเต็มทีอย่างนี้คืออะไรอ่ะหรือก็ปอนเต็มทีอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
ปอนเนี่ยเปียกปอนแบบปอน
ไม่ใช่ไม่น่าจะเปียกปอนเมื่อกี้กูเปียกเห็นกูเห็นปอนกูเปียกปอนเลยเหมือนกัน แต่ฉันสาบานได้เทียนว่าเทียวว่า ฉันจะไม่แตะต้องแตะต้อง <laughs> ฉันจะไม่แตะ
จะไม่แตะต้องไม่เป็นแบบคนสมัยก่อนไง
โอเค ฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไร ของเจ้าคุณภักดีก่อนที่จะได้รับอนุญาตเข้าใจไหม
ครับ ไอเดี๋ยวกูเป็น
อะไรวะอ๋อไม่ใช่อ๋อมึง
ไอ้
เป็นเสียงสองมาเลย
อ่ะงั้นกูเป็นพญาภักดีเหรอแล้วมึงเป็นไอ้คำบอก
อ่ะเออ มึงเล่นคนเดียวได้
เล็กคนเดียว
มึงเออมึงรอก่อน
อ๋อเอ้ยโอเคเดี๋ยวกูเป็นพญาภักดี
เออ
อะไรวะ รับประทานโทษครับ ใครวะ อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศก็ไม่ยอมไปเดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า แล้วยังไงล่ะ เกล้าผมก็ตามขึ้นมาด้วยมานั่งคุมอยู่นี่ เออ ดีแล้วว่ะเอ็งออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้ ครับผม คอยอยู่ใกล้ๆเผื่อข้าจะเรียก แล้วก็ถ้าคุณรอมาบอกข้าด้วยนะ ครับผม <coughs> ล้ำในล้ำในล้ำในล้ำ
ในล้ำอ่ะเหลียวมาเห็นนะ
เออ ไม่ต้องพูดอันนั้น
ไม่จะบอกคนจะได้เข้าใจตามไงว่าเออในล้ำแบบเหลียวมาเห็น
อ๋ออ๋อ เออ
อ้อใต้เท้ากรุณาผมไหว้ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
พญาภักดีมองดูนะ ฉันไม่สู้แน่ใจ ดูเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลา
ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้วจะมาจดจำอะไรคนเช่นผมได้ยังไง
ผิดไปก็ออกจะจำได้ในล้ำใช่ไหม
ขอรับ ในล้ำ ทิพเดชะ
อ๋อ นั่งก่อนสิ เป็นยังไงสบายดีอยู่ดอกหรือ
ดอกทองเอ้ยทองขอโทษ
เอาเฮ้ยไอสัตว์กูพญาภักดีกูพญาภักดี
ขอรับ ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไม่ไข้อะไร ถึงจะล้มอ๋อไม่เจ็บไม่ไข้อาการถึงล้มตายอะไร
แกแปลกไปมาก ดูหัวใหญ่
ดูแก่ไป
<laughs> ดูแก่ไป
ขอรับผมก็รู้สึกว่าตัวผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
ขอรับ มึงทำมิ่งไม่ขาด
<laughs> ไอ้
ขอรับหลายปีมาแล้ว15 ปีได้แล้วกระมัง
แม่อยังงั้นเที่ยวลือ
แน่ละสิครับ
เสียงเรา
เมื่อความคิดถึงมันฆ่าคน
ได้จริงๆโอ้ยมึงคิดพยาภักดีเหรอ
เมื่อเกิดความขึ้นน่ะเกิดความขึ้นน่ะคืออะไรอ่ะ ใต้เท้ากับผม ยังหนุ่มด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นทิพเดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธร อยู่ยังไงล่ะ
อ๋อถูกละถูกละ
<laughs> ปวดกูยาวชิบหาย
อาศีสัตว์ อดบึง
มึงอ่านแล้วงงไหมแล้วก็ผมคืออะไรอ่ะ
อ๋อแล้วก็ผมยังต้องไปอืม อ่า
แล้วก็ผมยังต้องไป
เออ
ไปเป็นโทษเสีย10 ปียังไงล่ะครับ
อืมอืมสูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชาพระคุณครับ
แล้วแกไปทำอะไรเห็นหายไป
ขอบพระเดชพระคุณเดชามึงก็ไม่ช่วยกูเลย
โอ้ กูอ่านยากบทยากเกินอ่านยากแต่พอไร้สัตว์
แม่งเอ้ยโอ้โห
เห็นหายไป
กูยาวอีกแล้วผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้วก็เลยไปแพร่
โอ้ย
ผมก็คิดเอ้ยอย่ามายุ่ง
สัตว์ไม่มีบทนี้
อะไรก็กูจะคิดเองไม่ได้บ้าง ผมก็เลยเปิดไปให้พ้นบางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
ผิดกับปากโน มึงอย่าร้องเป็นเพลงดิ
เมื่อกี้กูร้องเป็นเพลงไหมไอ้สัส
มึงร้องเป็นเพลงอ่ะ
ก็มึงส่งมาเป็นเพลงอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วทำมาหากินยังไงที่ พิษณุโลก
แต่แรกผมพยายามหางาน ทำทางเสมียนบัญชี แต่ก็ไม่สำเร็จ
ในชั้นต้นๆเห็นจะลำบากจริง
เออ
แล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขาย กับสวนไทรทองด้วยกัน
โอ๊ย
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีหรอกครับ พอไถๆไปได้ <laughs> ไม่สู้ฝืดเคืองนะ แต่ภายหลัง อ้ายผีโลภมัน ก็โอ้โหยากมากเลยอะ
โอ้ยยากมากอ่ะ
อ้ายผีโลภมันก็เข้าดลใจผมอีก
เมื่อไหร่จะจบ
มึงไปดูยาวจัด
พอแล้ว
โคตรยาวไอเวน
พอเถอะขอร้อง
บทโคตรยากไม่ไหวแล้ว
เออเอาบทปกติ
พอเถอะขอร้อง
มึงไม่เลือกง่ายๆอ่ะ มึงเอาโหเลือกอะไรก็ไม่รู้
โหนี่น่าจะ
ไปมึงก็เลือก ซีรีส์